ครับสวัสดีครับ เช่นเคยครับ ก็ มีงานไม่มีงานเราก็อยู่ แถวแถวนี้แหละครับ เมื่อวานก็ พาเถ้าแก่เขาไปซื้อลูกกรงเนี่ยลูกกรงตัวนี้ก็ อันละ 2,000 กว่าเนาะ 2,000 กว่าบาทแต่มีอยู่3อัน หน้าต่างมีอยู่6แต่ก็เอามา3ก่อน อ่ะ เดี๋ยว ทีมงานเขา เริ่มฝ้าแล้วหรือยัง อาจารย์ชูก็มาแล้วครับ อาจารย์ชูอาจารย์เหลา อ่ะเราเข้าไปดูข้างในกัน เขาทำอะไรกันเนี่ย เอ้า โอ้นี่บริษัทกำจัดปลวกอยู่นี่ตัวนี่ <laughs> บริษัทกำจัดปลวก
ถังละ100ครับถังละ100
ถังละ 100วะ โอ้ถังละ100เอา
ตัวไหน ยิงตัวไหน
นี่แหละตัวยิงต่อ
ฝั่งนี้ไปยิง
ฮะ
ยิงแล้วเหรอ
ไหน
ฝั่งนี้ยิงแล้วนะ
ตัวไหนคือ
ทีมงานครับเริ่ม
ไม่เรายิงตัวฝั่งนี้
ยิงแล้วตัวแล้ว
ยิงเริ่มทำฝ้าแล้ว
ทำ
แล้วใส่
เริ่มยิงแล้วครับผม
ยิงตรงนี้
เริ่มเอาความมายิงแล้ว
บริษัทกำจัดปลวก
ไม่ร้องรำทำเพลงครับ
ผมรำอย่างเดียว
<laughs> โอ้
ว่า
บริษัทกำจัดปลวกของเรานี่เอาซะชุ่มเลย
เดี๋ยว นะเอาผมมาสีตั้งในกันหน่อย
ได้
เพราะว่าผม
เอา
พอลงสั้นใช่ไหม
เออ เอามา
เอาซะชุ่มเลยเนาะ
โอ้เราก็เสียหลายเดียว ไป
ป้า
เดี๋ยวเขานี้เดี๋ยวเขานี้
โอ้
เขาเอามาทีละแผ่นนี่ป้าเอามาทีละสองไง
อันนี้เอามาที่เลย
นี่จะเอาให้ชนะเหมือนลูกพี่เขาอีกเลย
12พูดหลายเลยนะ12
อ่านเกมผิดนิดหนึ่งครับว่า เขาจะ ไอ กินเหล้าเมาแล้วกลับมาไม่ได้ <laughs> ที่ไหนได้ โอ
แกโท้รไปยุ แกโทรไปว่า
จะมาไหม
จะมา เอ้าทำไมทำอย่างนั้น มาแล้วก็โอ
<laughs>
้
ก็ เมื่อวานก็อ่านเกมกับผมนี่แหละว่าจันชูสงสัยไม่ได้มาดอกสงสัยจะเมาอะไรต่อเลยมั้ง
โหเขาเลี้ยงเลยเลี้ยงเสร็จเขาเลี้ยงเต็มที่เลย
นั่นแหละ
แต่เขาบอกว่า จัดชุดใหญ่อีก
ตามเป้าไหม
เกินเลย
เกินเลย เกินแบบ
นำเขาแบบหายไปเลย
โอ้ นี่แหละเขาว่าดูที่ผลงานใช่ไหม ดูที่ผลงาน
เขาเห็นผมไหมเขาก็เลยเลือก
นั่นแหละ <laughs> ชนะอีกแล้ว คือคำเดียวครับน็อก ไอหมัดเดียวน็อก
เขาเห็นผมเขาก็เลยเลือก
ใช่ไหม
ไอ้
เออแล้วทำไมสมัครเป็นผู้ช่วยเองอะ ผู้ช่วยไม่เคยได้อยู่บ้านก็ยังว่าเลยเนาะ
ผู้ช่วยเหนื่อยกว่าผู้ใหญ่
ทำไมอะ
เนาะ เอาผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ผู้ช่วยก็
เออเนาะ แล้วเวลาเขาจะ
เดี๋ยวก็โดนผู้ใหญ่ไปนู่นหน่อยมานี่หน่อยผู้ใหญ่นอน
เออ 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 ไอ้นู่นนู่นนู่นไปหาผู้ช่วยนู่นนี่แบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
โอ้ด
นอน
ูทำไมเขาติดปลั๊กอะไรสูงอยู่นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
รับพัดลม
อ๋อพัดลมไอ
แขวนอ่ะ
แขวน
ถามหาแต่ชายเมื่อกี้เลยว่าอะไรจะมา
เอ๊ะผมจะไปไหนหนอก็บริษัทผมอยู่นี่เอง ถึงเวลาเดี๋ยวผมก็มาแหละ
ว่าใส่ไปครับที่บอก
<laughs> บริษัทอยู่นี่เองเนี่ยบริษัทนี่
ยังชูอย่างนี้ป่ะ
เนาะ เราก็ไม่ให้เดินข้าม ของช่าง เดี๋ยวช่างจะล็อก
เออก็ล็อกอยู่แล้ว
บริษัททีมงานโทรหนึ่ง
มาคนเนาะบาทสองคน มาแป๊บนึง
อะไรวันนี้เขาไปไหนอ่ะวันเนี้ย
ฝากเลย ไม่รู้
ฮะ
ไปตั้งแต่เช้า
ไปแต่เช้าออกแต่เช้าบ่ ไปไหนเนาะ
เห็นว่าไปดูรถที่ระยองมั้ง
ไปดูรถที่ยอ <laughs> อาปากมานี่โกหกอย่างเดียวเลย <laughs> ทีมงานนี่คบไม่ค่อยได้ <laughs> ทีมงานนี่อาปากมานี่โกหกเลย
แหมพอพูดเรื่องจริงไม่มีใครเชื่อ
<laughs>
แต่ถ้าเรื่องโกหก เชื่อจริงนะ
ถ้าเขาไปไกลถึงขนาดนั้นนะปัจนี้เบอร์โทรผมตั้งแต่เช้าแล้ว โทรศัพท์ผมได้ยินเสียงนี่
มาหลอกผมใช่เลย
เอาเขาไปรับช่างนิวไป
<laughs>
กับช่างนิวสอง
ไปอยู่นคร
ระยอง
ยายอง
กระเทินว่าโกหกก็โกหกให้มันสุดไป ใช่ไหมเหลา
ครับ
เออขนาดอยู่ด้วยกันยังโกหกเหลาอ่ะ
ไปยายอง
เออ
ไปหายายอง
<laughs>
เอาเมื่อวานไม่เห็นมีใครลงคลิปเลย
ไหน
เมื่อวานมีคนไม่มีใครลงคลิป
เมื่อวานผมก็ขับรถให้เขา ไม่มีเวลาถ่ายเดินห้างผมก็ถือกล้องให้เขาประมาณ2 คลิป
ว่าเอาไปไหนหมดไม่มีคลิปเลย
ไปโน่นไปนางรอง ไปโกบอน
ผมก็ไม่มีเวลาดูด้วยแหละ
โกบอนเฮาส์อะไรนั่น
กินอย่างเดียวครับ กินจนพี่จกเงินให้จกอีกจกอีกจกอีก
ไอ มานี่ก็ว่าจะถ่ายก็ ไม่มีอะไรถ่าย
ก็ถ่ายอย่างนี้แหละมันจะไปถ่าย
ก็เลยไปนั่งกินเบียร์หน้าบ้านผมหมดคนละ2 กระป๋องก็กลับแค่นั้นเอง
ดีๆนะลุง ผิดแล้ว
นะ อะไร
ข้างบนมันใหญ่กว่าดิ เสาอะ
มันเปมันตีทาง ต้องมันตีทาง
แล้วเราล่ะเมื่อวานน่ะ น่าแปลว่าพักผ่อนน้อย บริษัทกำจัดปลวกเรา <laughs> วันนี้ให้เป็นบริษัทกำจัดปลวกนี้
น้อยยังไงเนาะ หมดตั้งเกือบ10 ขวดใหญ่
โอ้
โอ้ยขวดเล็ก10 ขวดเล็ก
นี่บวก66นี่ผมเบื่อโทรมาทำไมเนี่ย บวก66เนี่ย
เอาเขาไม่มีตังค์ก็ดอกจันมา
บวก697059209
นั่นแหละเขาดอกจันมา
ไม่ผมไม่ค่อยรับแต่เบอร์นี้ผมไม่เคยให้ใครด้วย มันเป็นเบอร์เน็ตไง
นี่มันเบอร์ใคร เอ๊ะ รู้เลย วิ่งอย่างมัน วิ่งเรื่องรอบว่าอยู่ สอง
แต่มันจะเปื้อนในตอนฉาบเนาะ
รู้ตอนฉาบผมไม่อยู่
<laughs>
ฉาบไม่เป็น จริงเหรอ
หนีป่ะ
พูดเรื่องจริงอะไร
ตอนฉาบเราหนีป่ะ
ไม่ฉาบไม่เป็น แต่อะไรก็ได้นะฉาบฝ้าไม่เป็น เอาลุงเนาะ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม